สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องใต้แสงจันทร์นิยายเสียงนะคะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดแชร์ด้วยนะคะ รับรองว่าจะมีนิยายดีๆ มาให้ฟังกันอีกมากมายเลยค่ะ
ก็หน้าที่เมียที่เธออยากเป็นนักหนานี่ไง
ไม่เคยมีคำพูดดีๆหลุดออกมาจากปากชายหนุ่มเลย หญิงสาวได้แต่อดทนเท่านั้น ค่ะ แต่ขอเวลาส่วนตัวก่อนได้ไหมคะ เมื่อไม่สามารถหลบเลี่ยงได้ ทรงอัปสรก็ขอเวลาทำใจสักพัก
ไม่มีแต่ทั้งนั้น ฉันต้องการให้เธอทำอะไรเธอก็ต้องทำเข้าใจไหม ก้องภพกล่าวเสียงกร้าว
งั้นก็เอาตามที่คุณสบายใจเลยค่ะ เมื่อไม่สามารถประวิงเวลาได้ หญิงสาวจึงปล่อยให้เขาทำตามที่เขาต้องการ เพราะไม่ช้าไม่เร็ว เธอก็คงต้องทำหน้าที่ภรรยาอยู่แล้ว ถึงแม้จะรู้ว่าจุดจบจะเป็นเช่นไร แต่เธอก็ยังต้องทำ เพราะคำสัญญาที่ค้ำคอเธอเอาไว้
เข้ามาหาฉันสิ
เสียงของชายหนุ่มกล่าวอย่างถือไพ่เหนือกว่าชัดเจน เข้าไปทำไม หญิงสาวไม่แน่ใจในคำสั่งของเขา
เข้ามาแล้วก็ถอดเสื้อผ้าให้ฉัน อย่าให้ฉันต้องหมดความอดทนไปกับเธอ
ก้องภพกางแขนออก รอให้หญิงสาวมาจัดการกับชุดสูทของเขา ทรงอัปสรถอนหายใจออกมาเบาๆ ก่อนที่เธอจะเดินไปหาเขา ทุกอย่างที่เกิดขึ้นตรงหน้ามันทำให้หญิงสาวรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้อง เธอทำใจไว้แล้วว่าสักวันเธอต้องเป็นของเขา เมื่อเธอตัดสินใจแต่งงานกับเขา แต่เธอไม่คิดว่ามันจะรวดเร็วขนาดนี้ เพราะถึงแม้ว่าทั้งสองคนจะแต่งงานกัน แต่เขาแสดงออกชัดเจนว่าเขารังเกียจเธอ เธอจึงไม่คิดว่าเขาจะให้เธอทำเช่นนี้ เมื่อหญิงสาวมาหยุดอยู่ตรงหน้าชายหนุ่ม เธอก็มือสั่นขึ้นมาทันที เธอไม่เคยต้องทำเช่นนี้กับใคร แต่เมื่อมันเป็นสิ่งที่เขาต้องการ เธอก็เลี่ยงไม่ได้ มือบางของหญิงสาวจัดการถอดสูทของเขาออก ในขณะที่ร่างสูงหรี่ตามองเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะยกยิ้มด้วยความพึงพอใจ จะว่าไปแล้ว เด็กต้นห้องของคุณยายเขาคนนี้ก็มีหน้าตาสะสวย แต่เสียอย่างเดียว เขาไม่ชอบคนมักใหญ่ใฝ่สูงเช่นเธอ ดังนั้นเขาไม่มีวันยอมรับเธอในฐานะภรรยาอย่างแน่นอน
ทำไมต้องสั่นด้วยล่ะ ก็อยากเป็นเมียฉันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ หรือว่าสั่นสู้
ก้องภพถากถางหญิงสาวทันที ถ้าคุณก้องคิดอย่างนั้นแล้วสบายใจก็เชิญคิดไปเถอะค่ะ ทรงอัปสรตอบกลับทันที แม้ว่าเธอจะไม่พอใจเขา แต่เธอก็ไม่สามารถแสดงความไม่พอใจออกไปตามที่ใจต้องการได้
ปากเก่งไม่เบานี่เรา นี่คงจะเป็นนิสัยที่แท้จริงสินะ
ก้องภพยังไม่ยอมหยุดมองหญิงสาวในแง่ร้าย ถ้าคุณก้องจะถากถางอัปสรก็เอาซะให้พอเลยค่ะ แล้วอัปสรจะได้กลับไปนอนที่ห้องเดิม ทรงอัปสรยั้งมือไว้ เธอไม่ยอมถอดสูทของเขาออก
อย่ามาปากเก่ง ฉันเท่านั้นที่จะเป็นคนสั่งเธอได้ เธอไม่มีสิทธิ์ออกความคิดเห็น อย่าได้คิดจะทำอะไรที่ฉันไม่ได้สั่งเด็ดขาด
เสียงของชายหนุ่มเต็มไปด้วยความไม่พอใจ หญิงสาวถอนหายใจอีกครั้งก่อนจะจัดการถอดชุดสูทของเขาออกได้สำเร็จ เธอเงียบและไม่ยอมเอ่ยสิ่งใดออกมา นอกจากยอมรับชะตากรรม มือบางจัดการกับชุดสูทของเขาเรียบร้อยแล้ว แต่กว่าจะถอดมันสำเร็จก็เล่นเอาเธอใจสั่นทีเดียว ตอนนี้ร่างสูงเหลือเพียงกางเกงสแล็กเท่านั้น หญิงสาวยั้งมือไว้ไม่ยอมปลดตะขอกางเกง เชิญคุณก้องจัดการต่อเถอะค่ะ ทรงอัปสรถอนหายใจก่อนจะเอ่ยออกไปด้วยความลำบากใจ
ไม่ ทำต่อไป ถอดออกให้หมด
ก้องภพอยากแกล้งหญิงสาว เขารู้ว่าเธอตัวสั่น แต่เขาก็ยังไม่ยอมให้เธอหยุดทำ เมื่อชายหนุ่มบอกให้เธอจัดการต่อ เธอก็ต้องทำต่อโดยไม่โต้แย้ง ทรงอัปสรหลับตาลงและปลดตะขอกางเกงของชายหนุ่ม แล้วรูดซิปมันลงก่อนที่จะปล่อยให้กางเกงไหลลงไปกองที่พื้น ตอนนี้ร่างสูงจึงเหลือเพียงปราการด่านสุดท้าย นั่นก็คือชั้นในชายราคาแพงนั่นเอง
ถอดชุดของเธอออกให้หมด ที่เหลือฉันจัดการเอง
ก้องภพสั่งหญิงสาวอีกครั้ง และเมื่อได้ยินดังนั้น หญิงสาวจึงถอยห่างออกจากเขา ก่อนที่เธอจะหันหลังให้เขา และพยายามจัดการกับชุดเจ้าสาวของตนเอง ก้องภพมองเรือนร่างระหงด้วยความพึงพอใจ ของฟรีที่เขาไม่ต้องหา แถมสะอาดบริสุทธิ์เช่นทรงอัปสร ถ้าเขาไม่ทดลองใช้งานเธอให้คุ้ม เขาก็เสียเชิงชายแย่สิ เมื่อทำใจแล้วหญิงสาวก็ถอดทุกอย่างออกอย่างไม่ลังเล ตอนนี้ร่างงามของเธอเหลือเพียงชั้นในสีหวานและแพนตี้จิ๋ว เธอชะงักเล็กน้อย เธอไม่รู้เลยว่าเขาจะยังไงต่อ หญิงสาวได้แต่ยืนหันหลังให้เขา ในขณะที่ร่างสูงก็มองมาที่เธอด้วยความพอใจกับของเล่นแสนสวยของเขา
ถอดออกให้หมด แล้วเดินไปรอฉันที่เตียง
ก้องภพกล่าวก่อนที่จะเดินโทงเทงไปรอเธอที่เตียง ทรงอัปสรข่มความเขินอายทำตามที่เขาต้องการ นั่นคือการเดินไปหาเขาที่เตียง เมื่อเธอมองไปที่ร่างของเขาก็พบว่าเขาไม่มีอาภรณ์ใดขวางกั้น เธอจึงเบือนหน้าหนีด้วยความเขินอาย เมื่อร่างสูงเห็นเธอเดินมาหยุดที่ตรงหน้าเขา เขาก็จัดการรั้งร่างบางเข้ามาหาเขาในอ้อมกอด ก่อนที่จะตะบมจูบเข้าใส่ด้วยความหิวโหย แล้วชายหนุ่มก็สามารถหาความสุขจากเรือนร่างของเจ้าสาวหมาดๆของเขาได้สำเร็จ เมื่อจบเพลงสวาทบทแรกลงไป ชายหนุ่มก็ปล่อยให้หญิงสาวได้พักไม่นาน แล้วเพลิงสวาทเพลิงแล้วเพลิงเล่าก็โหมกระหน่ำอยู่เกือบทั้งคืน แม้ร่างบางจะรู้สึกเหนื่อย แต่ว่าเธอก็อดทนทำหน้าที่ภรรยาที่ดีที่สุด จนกระทั่งเป็นเวลาของวันใหม่ ชายหนุ่มจึงยอมปล่อยหญิงสาวให้เป็นอิสระ ทั้งสองจึงหลับไหลอยู่ข้างๆกัน เวลาเกือบเก้าโมงเช้า ร่างบางลืมตาขึ้นมาด้วยความปวดร้าว เธอสัมผัสได้ว่าวงแขนกว้างของเขากำลังโอบเอวเธออยู่ หญิงสาวค่อยๆแกะมือของเขาออกอย่างเบาที่สุด แต่ก็ยังทำให้ชายหนุ่มตื่นอยู่ดี เขาแสร้งทำเป็นไม่รับรู้ เขาจะดูซิว่าเธอจะทำอะไร ร่างบางจึงค่อยๆขยับตัวด้วยความปวดร้าว ก่อนที่จะก้าวลงจากเตียงและทรุดตัวลงตรงนั้นด้วยความเจ็บปวด ตอนนี้ขาของหญิงสาวไร้เรี่ยวแรง ชายหนุ่มแอบมองอยู่ก็ตกใจเมื่อเห็นร่างบางทรุดลงที่ปลายเตียง แต่ชายหนุ่มไม่ได้ลุกไปช่วยหญิงสาวแต่อย่างใด เขาปล่อยให้เธอค่อยๆลุกขึ้นมาเอง เพราะคนอย่างเธอ ไม่สมควรได้รับความใส่ใจจากใคร ร่างบางค่อยๆประคองร่างเพื่อไปยังห้องน้ำ ก่อนที่เธอจะสามารถไปที่ห้องน้ำได้สำเร็จ เมื่อจัดการธุระส่วนตัวเรียบร้อยแล้ว หญิงสาวก็กลับมานอนที่เตียงอีกครั้ง เธอรู้สึกว่าเธอกำลังไม่สบาย และตอนนี้โลกกำลังหมุนเคว้งไปหมด ก้องภพได้แต่ก่อนที่จะลุกไปโดยไม่สนใจใยดี ร่างบางที่นอนอยู่ที่เตียง เขาคว้าผ้าเช็ดตัว แล้วเดินไปที่ห้องน้ำ โดยไม่ได้หันมาถามไถ่อาการของผู้เป็นภรรยาแม้สักคำ ทรงอัปสรเห็นความเฉยเมยที่เกิดขึ้น น้ำตาของหญิงสาวก็ไหลซึมออกมา เธอพยายามทำใจแล้วว่าเธอเป็นแค่สิ่งของที่เขาไม่มีทางหันมาสนใจ อย่าได้บังอาจอยากได้ความใส่ใจจากเขาเลย เธอพยายามกั้นน้ำตาไว้ไม่ให้ไหลออกมา ตอนนี้ร่างกายที่ป่วยกำลังทำให้ทุกอย่างอ่อนแอไปหมด หญิงสาวจึงพยายามหลับตาลงด้วยความเหนื่อยล้า ก่อนที่เธอจะหลับไปทั้งน้ำตา เมื่อก้องภพออกมาจากห้องน้ำ เขาก็เห็นว่าทรงอัปสรหลับไปแล้ว เขาเลือกที่จะไม่สนใจเธอ ก่อนที่เขาจะแต่งตัวออกไปข้างนอก หลังจากที่แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชายหนุ่มก็ลงมาข้างล่าง โดยไม่ได้สนใจหญิงสาวที่ยังหลับอยู่ เขาพบคุณหญิงจินดาที่นั่งอ่านหนังสืออยู่ที่ห้องนั่งเล่น ท่านเห็นหลานชายลงมาเพียงคนเดียว ท่านก็อดที่จะเอ่ยถามด้วยความสงสัยไม่ได้ เพราะปกติแล้วทรงอัปสรไม่ใช่คนที่ตื่นสายนอนกินบ้านกินเมืองแบบนี้ เมียแกไปไหนตะก้อง น้ำเสียงของผู้เป็นยายเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง ใครเมียผม หลานชายยียวนกลับ แกอย่ามาเล่นลิ้น เมียแกไปไหน คุณหญิงจินดาตาขวางทันทีเมื่อมองไปที่หลานชาย นอนอยู่ข้างบนห้อง เห็นไหม พอได้ดิบได้ดีสักหน่อย ท่าแท้ก็ออกแล้ว ก้องภพยังมองหญิงสาวในแง่ไม่ดี แกอย่ามาพูดจาใส่ร้ายหนูอัปสร รีบขึ้นไปดูหนูอัปสรเดี๋ยวนี้เลย คุณหญิงจินดาออกคำสั่งอีกครั้ง เมื่อได้ยินว่าทรงอัปสรยังหลับอยู่ ท่านจึงรู้สึกเป็นห่วงหญิงสาวเป็นอย่างมาก เพราะเธอไม่เคยมีพฤติกรรมเช่นนี้ ส่วนคำพูดของหลานชายท่าน ท่านไม่เคยเอามาใส่ใจอยู่แล้ว
ผมยอมแต่งงานนี่ก็มากพอแล้วนะครับคุณยาย อย่าบังคับให้ผมทำในสิ่งที่ผมไม่อยากทำ ผมขอตัวแล้วครับ
ก้องภพกล่าวจริงจัง ต่อไปนี้เขาจะไม่ยอมให้ผู้เป็นยายมาบังคับได้อีกแล้ว แกจะไปไหน งานแต่งก็เพิ่งเสร็จ วันนี้แกควรจะอยู่บ้านนะตาก้อง คุณหญิงจินดาตะโกนไล่หลังหลานชาย แต่อีกฝ่ายกลับไม่สนใจแต่อย่างใด เขาเดินไปที่รถ แล้วไม่ได้หันกลับมาสนใจผู้เป็นยายอีกเลย คุณหญิงจินดาต้องถอนหายใจออกมาด้วยความเหนื่อยใจ
นวล แกขึ้นไปดูคุณอัปสรหน่อยสิ ทำไมยังไม่ตื่นอีก คุณหญิงจินดาหันมาสั่งคนรับใช้คนสนิท ค่ะ คุณหญิง นางนวลรีบลุกขึ้นก่อนจะขึ้นไปที่ชั้นสองตามคำสั่งของผู้เป็นนาย ตอนนี้คุณหญิงจินดาเริ่มกังวล ท่านคิดว่าการแต่งงานและความอ่อนหวานของทรงอัปสรจะทำให้ท่าทีของหลานชายท่านเปลี่ยนไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้มันทำให้ท่านรู้สึกลังเลเป็นอย่างมาก เมื่อหลานชายนั้นมีท่าทีแข็งกร้าวและไม่ใส่ใจใยดีหลานสะใภ้เช่นเดิม หลังจากที่นางนวลหายไปพักใหญ่ นางก็วิ่งลงบันไดมาบอกผู้เป็นนายด้วยท่าทางตกใจ คุณหญิงคะ คุณอัปสรน่าจะไม่สบาย ตอนนี้ตัวร้อนมากเลย นวลไม่รู้จะทำยังไงเลยรีบลงมาบอกคุณหญิงค่ะ นางนวลลนลานอย่างทำอะไรไม่ถูก รีบไปเตรียมผ้ากับน้ำไปเช็ดตัวแม่อัปสร แล้วตามฉันขึ้นมา คุณหญิงจินดาลุกขึ้นด้วยความตกใจ และโมโหหลานชายเป็นอย่างมาก แม้ว่าจะไม่พอใจที่ต้องแต่งงานกับทรงอัปสรเพียงใด แต่ก็ไม่น่าใจร้ายใจดำกับหญิงสาวถึงเพียงนี้ ตอนนี้คุณหญิงจินดาโกรธหลานชายเป็นอย่างมาก เมื่อคุณหญิงจินดามาถึงห้องของทั้งคู่ท่านก็ต้องตกใจ กับใบหน้าที่ซีดเซียวของหลานสะใภ้ ท่านใช้มืออังไปที่หน้าผากของหลานสะใภ้ ก่อนที่จะต้องพบกับความร้อนราวกับไฟเผาก็ไม่ปาน ท่านมองทรงอัปสรด้วยความสงสารและเวทนา ตอนนี้ถ้าหลานชายอยู่ตรงหน้าท่านคงจะจัดการอย่างหนักแล้ว หลังจากที่คุณหญิงจินดานั่งรออยู่พักใหญ่ นางนวลก็มาพร้อมชามที่ใส่น้ำและผ้าขนหนูผืนเล็กสำหรับเช็ดตัวให้ทรงอัปสร คุณหญิงจินดารับมันมาด้วยความรู้สึกผิด ท่านตั้งใจว่าจะเช็ดตัวให้ทรงอัปสรเอง เมื่อคุณหญิงจินดาเช็ดตัวไปที่เนินอกของหญิงสาว ท่านก็ต้องพบกับร่องรอยที่หลานชายของท่านฝากไว้ ท่านเข้าใจทั้งหมดแล้วว่าทำไมทรงอัปสรไม่สบาย ดีนะที่ท่านเป็นคนเช็ดตัวให้ทรงอัปสรเอง ไม่เช่นนั้นเรื่องนี้อาจจะหลุดลอดไปถึงหูบรรดาคนรับใช้ภายในบ้าน และอาจจะทำให้ก้องภพและทรงอัปสรเป็นขี้ปากของคนพวกนั้นก็ได้ เมื่อท่านเช็ดตัวให้ทรงอัปสร ท่านเห็นร่องรอยที่มีอยู่ทั่วตัว ความเวทนายิ่งเกิดแก่ใจมากขึ้น นี่ท่านส่งคนที่ท่านรักราวกับลูกหลานในไส้ มาพบกับความทรมานอย่างนี้ได้อย่างไร คุณหญิงจินดาแอบน้ำตาคลอขณะที่เช็ดตัวให้ทรงอัปสร และระหว่างที่ท่านเช็ดตัวอยู่นั้น ท่านก็ให้นางนวลออกไปรอนอกห้อง คุณหญิงจินดาเช็ดตัวทรงอัปสรเสร็จ ท่านก็เหลือบไปเห็นรอยแดงหยดอยู่บนที่นอน สิ่งที่ท่านเข้าใจมาทั้งหมดคือความจริง ที่ทรงอัปสรเป็นแบบนี้ก็เพราะหลานชายของท่านนั่นเอง ตอนนี้ท่านไม่รู้จะปลอบใจทรงอัปสรได้อย่างไร นวลไปทำข้าวต้มมา เดี๋ยวฉันจะปลุกคุณอัปสรขึ้นมากิน แล้วเตรียมยาพาราขึ้นมาด้วยนะ คุณหญิงจินดาเดินออกมาสั่งนางนวลที่รออยู่หน้าห้อง ค่ะ คุณหญิง นางนวลพยักหน้าแล้วก็รีบเดินออกไปทำภารกิจที่คุณหญิงจินดาสั่ง ในขณะที่คุณหญิงจินดาก็เข้าไปนั่งในห้องหอของทั้งคู่อีกครั้ง ก่อนจะมองไปที่ร่างบางที่กำลังหลับไหล ใบหน้าซีดเซียวด้วยความรู้สึกผิด
เวลาผ่านไปสักพัก นางนวลก็กลับมาพร้อมกับของที่คุณหญิงจินดาต้องการ ท่านจึงจำใจต้องปลุกทรงอัปสรให้ตื่นขึ้นมาจากการหลับใหล หนูอัปสรตื่นมาทานข้าวก่อนลูก เสียงที่เต็มไปด้วยความเมตตาปลุกทรงอัปสรให้ตื่นจากนิทรา คุณยาย เสียงแผ่วเบาเหลือเกินบ่งบอกถึงความเหนื่อยล้าของหญิงสาว ไม่ต้องพูดอะไรลูก ตื่นมาทานข้าวต้มก่อน ทานยาแล้วค่อยนอนต่อนะ คุณหญิงจินดาประคองร่างบางให้ลุกขึ้นนั่ง ก่อนที่ท่านจะป้อนข้าวต้มให้ทรงอัปสรด้วยความเมตตา ทรงอัปสรทานไปไม่กี่คำก็รู้สึกอิ่มตื้อขึ้นมาทันที แต่เธอก็ฝืนทานต่ออีกนิด เพราะเกรงใจคุณหญิงจินดา แต่เมื่อไม่สามารถฝืนได้ต่อไป คุณหญิงจินดาจึงยอมให้เธอหยุด และยอมให้เธอรับประทานยาพาราเซตามอลต่อ ยายขอโทษนะลูกที่ทำให้หนูอัปสรต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ คุณหญิงจินดาเอ่ยขึ้นหลังจากที่ท่านห่มผ้าห่มให้หญิงสาว ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณยาย อัปสรไม่เป็นอะไรจริงๆ ทรงอัปสรผู้เจียมเนื้อเจียมตัว ไม่อยากให้ผู้มีพระคุณรู้สึกไม่สบายใจ เธอจึงเอ่ยออกไปเช่นนั้น นอนซะนะลูก เดี๋ยวบ่ายๆยายขึ้นมาดูหนูอีกรอบ คุณหญิงจินดาไม่อยากพูดอะไรไปมากกว่านี้ เพราะท่านรู้สึกเจ็บปวดกับสิ่งที่เกิดขึ้น ท่านจึงเลือกที่จะเลี่ยงออกไปจากห้องนี้ แล้วปล่อยให้หญิงสาวพักผ่อนต่อ สี่ทุ่มสิบห้านาที ร่างสูงเดินเข้ามาในห้องด้วยอาการมึนเมา เขาเปิดไฟอย่างทุลักทุเล แต่เมื่อมองไปที่เตียงกลับพบเพียงความว่างเปล่า เขาเดินตามหาหญิงสาวอยู่ทั่วห้อง แต่ก็ไร้วี่แววของเธอ เขาสงสัยเป็นอย่างมาก ไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหน ด้วยความไร้สติจากฤทธิ์แอลกอฮอล์ ชายหนุ่มจึงเดินออกไปที่ห้องของผู้เป็นยาย ก่อนที่จะเคาะประตูเรียกเจ้าของห้องให้มาเปิดประตู เคาะอะไรนักหนาตะก้อง คุณหญิงจินดาเดินออกมาเปิดประตูให้หลานชาย ต้นห้องคุณยายไปไหนครับ ก้องภพไม่รีรอถามในสิ่งที่สงสัยออกไปทันที ใครล่ะต้นห้อง ผู้เป็นยายยียวนกลับเนื่องจากไม่พอใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้า ก็ทรงอัปสรไง ก้องภพไม่อยากจะเล่นลิ้นกับผู้เป็นยาย ตอนนี้เขาอยากทราบว่าทรงอัปสรอยู่ไหน ทำไมถึงกล้าออกไปนอนที่อื่นโดยที่เขาไม่ได้สั่ง อ๋อ เมียแกน่ะเหรอ ฉันให้มันนอนที่ห้องฉัน คุณหญิงจินดาเอ่ยอย่างยียวนผู้เป็นหลาน ใครอนุญาตครับ ทรงอัปสรเป็นของเล่นของผม ใครที่ไม่ได้รับอนุญาตจากผมไม่มีสิทธิ์พาเธอไปไหนทั้งนั้น ก้องภพกล่าวเสียงเข้ม เขาไม่พอใจผู้เป็นยายที่กำลังเข้ามาวุ่นวายเรื่องส่วนตัวของตนเอง ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ในเมื่อทรงอัปสรคือหลานสะใภ้ของฉัน แล้วถ้าหลานสะใภ้ฉันไม่สบายแล้วสามีชั่วๆมันไม่ดูแล แกคิดว่าฉันจะเรียกตัวเองว่ามนุษย์ได้อยู่เหรอ คุณหญิงจินดาตวาดหลานชายเสียงดัง ทำให้คนที่กำลังหลับไหลด้วยพิษไข้อย่างเช่นทรงอัปสรตกใจตื่น เธอจึงเดินไปที่ประตูซึ่งสองยายหลานกำลังปะทะคารมกันอยู่ ออกมาทำไมแม่อัปสรกลับไปนอนที่เตียงไม่ต้องสนใจเสียงนกเสียงกา คุณหญิงจินดาเหลือบมามองทรงอัปสรที่เดินอ่อนแรงมาที่ประตู ท่านก็รีบเอ็ดทรงอัปสรทันที ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณยาย ทรงอัปสรกล่าวกับคุณหญิงจินดาเสียงอ่อย
ไม่ต้องมาพูดดีเลยกลับห้องกับฉันเดี๋ยวนี้ ก้องภพจับมือบางไว้แล้วกระชากร่างบางเข้าหาตัว ส่งผลให้ทรงอัปสรเซไปปะทะที่อกกว้าง โอ๊ย ทรงอัปสรหลุดเสียงออกมาด้วยความเจ็บ อย่าทำแบบนี้นะตะก้อง คุณหญิงจินดาตวาดหลานชายอีกครั้ง คนของผมผมจัดการเอง คุณยายอย่ายุ่งดีกว่า ก้องภพรีบตอบผู้เป็นยายเสียงห้วน ในขณะที่ร่างบางยังอยู่ในอ้อมกอดอันแข็งแกร่งของเขา เธอดิ้นขลุกขลักเพื่อหนีจากอ้อมกอดของเขา แต่เพราะแรงบีบจากมือของเขาที่กดลงที่ต้นแขนของเธอ ทำให้เธอรู้สึกเจ็บเป็นอย่างมาก ถ้าแกคิดว่าหนูอัปสรเป็นสมบัติของแก แล้วทำไมแกไม่ดูแลหนูอัปสรให้ดี คุณหญิงจินดาตำหนิหลานชายเสียงดัง แล้วดูแลไม่ดียังไงล่ะครับ นี่ก็ปกติทุกอย่าง สำออยมาฟ้องอะไรคุณยายอีกล่ะ
ถ้อยคำที่หลุดจากปากชายหนุ่มทำให้หญิงสาวก้มหน้าลงเพราะกลัวว่าเขาจะเห็นน้ำตาที่คลอเบ้าของเธอ หนูอัปสรไข้ขึ้น แกเป็นสามีทั้งวันแกไปอยู่ไหนมาไม่ทราบ แล้วมาถึงก็โวยวาย ฉันไม่เคยคิดว่าหลานชายฉันมันจะจิตใจต่ำตมได้ขนาดนี้ คุณหญิงจินดามองไปที่ใบหน้าคมสันของหลานชายด้วยความผิดหวัง
ผมต่ำได้มากกว่านี้อีก ถ้าคุณยายยังให้ท้ายหลานสะใภ้ของคุณยายอยู่
ก้องภพท้าทายผู้เป็นยายด้วยแววตา เมื่อเห็นว่าทุกอย่างกำลังจะแย่ลง ทรงอัปสรจึงเป็นคนที่ต้องเลือกเสียสละเช่นเคย เพื่อไม่ให้คุณหญิงจินดาและก้องภพต้องบาดหมางกันไปมากกว่านี้ คุณยายคะ อัปสรไม่เป็นไร เดี๋ยวอัปสรกลับไปนอนที่ห้องคุณยายไม่ต้องห่วงอัปสรนะคะ ทรงอัปสรหันไปกล่าวกับคุณหญิงจินดาด้วยแววตาออดอ้อน เพราะตอนนี้ก้องภพมีอาการมึนเมา ถ้าต่างฝ่ายต่างยังร้อนเช่นนี้ เรื่องมันอาจจะไปกันใหญ่มากกว่านี้ก็ได้ แน่ใจนะลูกว่าหนูโอเค แววตาของผู้สูงวัยบ่งบอกความเป็นห่วงเธออย่างชัดเจน ค่ะ คุณยาย ทรงอัปสรให้คำมั่น
ล่ำลากันพอแล้วมั้ง กลับห้องได้แล้ว
ก้องภพกล่าวกับหญิงสาวเสียงห้วน คุณหญิงจินดากำลังจะอ้าปากปรามหลานชาย แต่ท่านก็ต้องเจอสายตาอ้อนวอนของหญิงสาว ทำให้คุณหญิงจินดาจำใจเดินเข้าไปในห้องด้วยความไม่พอใจ เมื่อคุณหญิงจินดาเดินไปในห้องเรียบร้อยแล้ว ทรงอัปสรก็ขืนตัวออกมาจากอ้อมแขนของก้องภพ ก่อนจะเดินโซซัดโซเซกลับไปที่ห้องด้วยความเพลีย ในขณะที่ก้องภพได้แต่ยกยิ้มด้วยความพอใจ ที่สามารถทำลายความสุขของเธอได้ ในเมื่อเธอเลือกที่จะแต่งงานกับเขา เธอก็ต้องยอมรับการลงทัณฑ์จากเขา นับจากนี้เธอจะไม่มีวันมีความสุข เพราะเธอทำให้เขาต้องขาดอิสระในชีวิตที่เขาเคยมี เมื่อทรงอัปสรเดินกลับมาที่ห้อง เธอก็ตรงดิ่งไปที่เตียง ก่อนที่เธอจะล้มตัวลงนอนด้วยความอ่อนเพลียจากพิษไข้ สายตาของก้องภพมองตามร่างบางอย่างไม่วางตา
อย่าเพิ่งรีบหลับ มาทำหน้าที่ของเธอก่อน
หน้าที่อะไรคะ ทรงอัปสรเอ่ยทั้งที่หลับตาอยู่
ก็หน้าที่เมียไง ลืมไปแล้วเหรอ เมื่อวานยังอยากเป็นจนตัวสั่นอยู่เลย
คำพูดของก้องภพแต่ละคำทำให้ทรงอัปสรปวดร้าวไปทั้งหัวใจ ตอนนี้เธออยากจะร้องไห้เพื่อระบายความอัดอั้นตันใจเป็นอย่างมาก ยิ่งร่างกายอ่อนแอมากเท่าไหร่ เธอยิ่งต้องการกอดอุ่นๆจากใครสักคนเพื่อปลอบประโลมเธอ แต่สามีของเธอกลับไม่เคยมีให้เธอเลย อัปสรเหนื่อยขออัปสรพักก่อนได้ไหมคะ ทรงอัปสรเริ่มอุทธรณ์
ไม่ได้ ไม่อย่างนั้นฉันจะมีเมียไว้ทำไม ถ้าเวลาที่ฉันอยากมีอะไรกับเธอแล้วเธอปฏิเสธแบบเนี้ย
ก้องภพเอ่ยด้วยความเอาแต่ใจ แม้ว่าพอจะมองออกว่าหญิงสาวไม่ค่อยสบาย แต่เขาก็ยังไม่ยอมมอบความเห็นใจให้กับร่างบางที่ใบหน้าซีดเซียว ค่ะ คุณก้องอยากทำอะไรก็ทำเถอะ ในเมื่ออัปสรไม่ใช่คน อัปสรเป็นแค่สิ่งของ อัปสรไม่มีความรู้สึกอะไร ทรงอัปสรเหลืออด เธอกล่าวด้วยความน้อยใจ ขนาดเธอไม่สบาย เขายังจะทรมานร่างกายของเธอ เธอแทบอยากจะระเบิดออกมา
เธอมันก็มีค่าแค่นั้นแหละ อย่าสำคัญตัวเองผิด เพราะคนอย่างเธอ ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็เป็นแค่สิ่งของเท่านั้นแหละ
ก้องภพกล่าวก่อนที่จะเดินเข้ามาหาร่างบางที่ขดตัวนอนน้ำตาคลอด้วยความเสียใจ
ไม่ต้องร้องไห้หรอก เพราะน้ำตาของเธอมันเรียกความสงสารจากฉันไม่ได้ ในเมื่อเธอเป็นคนทำให้ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเธอก็รับผลการกระทำของเธอก็แล้วกัน
ก้องภพกระชากชุดนอนตัวสวยจนขาดวิ่น เศษผ้าที่บาดเนื้อทำให้หญิงสาวรู้สึกเจ็บเป็นอย่างมาก แต่ก็ยังไม่เจ็บปวดเท่าสิ่งที่เขากำลังทำกับเธออยู่ในตอนนี้ เมื่อเห็นว่าร่างบางของหญิงสาวไม่ได้ขัดขืนแต่อย่างใด ชายหนุ่มก็เริ่มเพลามือลงบ้าง เพียงไม่นานร่างบางก็ไร้ซึ่งอาภรณ์ขวางกั้น ชายหนุ่มจึงหันไปจัดการกับสิ่งขวางกั้นที่อยู่บนร่างกายของตนเอง และไม่นานร่างของเขาก็ไร้ซึ่งอาภรณ์ใดๆ เพลิงปรารถนาที่เกิดขึ้นโหมกระหน่ำขึ้นอยู่หลายครั้งหลายครา แต่ร่างบางก็ไม่ยอมปริปากอ้อนวอนขอความเห็นใจจากเขา ในเมื่อเขาต้องการใช้ร่างกายของเธอเป็นที่ระบายอารมณ์ เธอก็จะยอมทุกอย่าง หากวันหนึ่งที่หญิงสาวรู้สึกว่าเธอได้ตอบแทนบุญคุณของคุณหญิงจินดาจนเพียงพอแล้ว เธอจะเป็นฝ่ายเดินจากไปเอง เพราะไม่ว่าอย่างไรเสีย คนอย่างก้องภพคงไม่มีวันมอบความรักให้เธออย่างแน่นอน คงไม่มีเหตุผลอะไรที่เธอจะทนอยู่กับคนที่เธอมอบความรักให้เขาฝ่ายเดียว แต่เขากลับมองเธอเป็นเพียงสิ่งของ ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์